สวัสดีครับ อันนี้บ่าวเออ่อนจะมาจูนปั๊มนะครับ
แม่งโดนจัดว่ะ
เนี่ย
โอ้ ตายแล้ว เครื่องรุ่นไหนวะ24วะ
ขึ้นน้ำวะ
เดี๋ยว มากัน เดี๋ยวเราจะโทรมาก่อน เอาแห้ง
คันนี้ปั๊มมันไปแล้วครับเนี่ย สตาร์ทยาก ต้องเหยียบคันเร่งไม่เหยียบไม่ติด
เล่นหอบอีก2 5 199 195แล้วแต่ ดูแล้วแรงน่าจะ110มั้ง ไม่มีแรงมั้ง ไม่แห้งรถเลย
ว่ามีแห้งดอกเลย
โอ้ย กันเลยเนี่ย ไอ้เกลือ อันนี้แค่175
เครื่องหัวยาว เครื่องหัวยาว
เครื่องเดิมเลยบอก
160 กว่า
6BD
น่าจะ6 BD มั้ง จูนได้ แต่จูนยากเลยอยากรับปะ
เดี๋ยว ตัวนี้เป็นเดก้าครับหัวนะครับหัวเดก้า
เครื่อง110
6H
210อ่ะ
6H H บอก 6H 6HE 1
6 H
ดู20ครับ นอกเลยตัวนี้ อะไรแพงครับตัวนี้อะไรแพงรถเกี่ยวเคยน็อกแล้วครับตัวนี้ แล้วก็ ขุนขึ้นยากครับ
อันนี้ก็
ร้อนครับ
เจ้าของบอกว่าไม่ค่อยมีแรง เอา อันนั้นไปแสดงอะไรอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวโท โอ้ เดี๋ยวเรามาติดเครื่องดูกันนะครับก่อนที่เราจะจูนรถพระเจ้านะก่อนจูนรถพระเจ้า ต้องติดเครื่อง
โอ้ของเอเทส1นะครับตัวนี้ ไม่มีแรงครับ
ปิดแอร์
นะครับ ต้องเหยียบคันเร่งช่วย
แอร์ตรงไหนพี่ เดี๋ยว หาเครื่องนี้ เอาติดเครื่องเลยเสียหาครับ
แทบไม่มีไอครับเครื่อง นิดเดียวครับ เดี๋ยวบ่าวเอออนจะจูนปั๊มนะครับ ใช้กุญแจมีกุญแจอยู่ สร้างวัวกุญแจมา อันนี้ถ้าเป็นช่างใหญ่ๆก็ ต่ำๆก็ 3,500 นะครับ แบบ ช่างที่ดังๆแล้วมาจูนให้ครับ การจูนปั๊มมีหลายแบบครับ ผมก็ลองมาหลายช่างนะครับช่างไหนเก่งๆนะครับเอามาเลยครับ แต่ก็อย่าลืมนะว่าถ้า เครื่องยนต์คุณหลวมลูกปั๊มคุณหลวมจูนไปก็มันก็ไม่มีประโยชน์ครับ มันก็อาจจะดีขึ้นนิดนึง
ขายได้เจ้าเลยนะ
มึงที่ไหนหมุนง่ายบ่นี่คือแต่กล่องมันนี่สร้างนี่
รุ่นนี้ก็ ผมก็ไม่เคยจูนนะครับ เดี๋ยวต้องรอชม
หลักการง่ายๆครับ บางคนจูนแล้วมีปัญหาก็มีครับจาก ที่ไม่ค่อยแรงแล้วส่วนมากช่างเขาจะไป เร่งไฟขึ้นครับ เร่งไฟปั๊มให้แก่ขึ้นครับแล้วก็อัดน้ำมันเข้า
ครับเครื่อง
บางคันก็ไปตั้งวาล์วชิด
หาไปเอา
ก็อาจจะมีปัญหาครับ
บล็อกก็ต้องเยอะเลย
บางคันตั้งไปแล้วเพี้ยนครับ
ขวด กับเพลงพ่วง
เครื่องมีปัญหาความร้อนขึ้น มันแล้วแต่สูตร
เครื่องต้องเหยียบคันเร่งช่วยเป็นเพราะอะไร
น่าจะลูกปั๊มไม่
ลูกปั๊มมันไปหมดแล้วนะ
แต่มันจูนได้แรงแรงกว่าเดิม
แต่ถ้าไม่จบเช็คปั๊มนี่ ตอนนั้นใช้ยังลืมเลย แม่นบอก อันตรายนะนี่
ครับอันตรายนะครับช่วงนี้ ต้อง ระวังครับ
ขาดข้างล่างไม่รู้เรื่องนะครับ
ถ้าขาดข้างล่างเนี่ยโอ้เครื่องเรียบร้อยเลยคูเลย
พ่นนะครับบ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 ับ เอาเบอร์อะไรครับอาจารย์
เดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนแล้วเหรอ เดี๋ยวผมจะ จูนนะครับโอ้กดผิดทางเลยกด
อันนี้ใครไม่รู้ก็อย่าทำเล่นนะครับบางคนเห็นแล้วร้อนวิชานะครับไปทำตามครับพังนะครับ บอกไว้ก่อนครับ เสียเบียร์เขารถพังมาหลายคันแล้วครับ
เงียบพังดังเงียบพังดังวิ่งครับ
กว่าจะเป็นครับ
FC ครับ
ซื้อแต่รถเจ้าของมาเล่นว่ามันสมเนาะถ้าเลยขนาดเลย คัน ลูกปั๊มมือละ3ตัวครับเปลี่ยนปั๊มครับ กว่าเขาจะรู้แค่นี้ครับ มันต้อง สัมผัส โอ้ยามไส้กันหมดเลย
หลังไส้กัน
สงสัยไส้อยู่ นี่ครับเขาเรียกยามไส้อันนี้งานถนัดเขาเลยครับยามไส้ครับ
นี่ พอปะ
เขาชอบโอ้นิดหน่อยครับ ว่ามีมาสาดโอ้หน่อยนึง ปาด
เนี่ย
<laughs> ใส่ตัน
มีกล่องไหมเนี่ย
ก็นี่เด็กแกทายอะไรก็ทายเห็นเนาะ
อุ้ย เราเอาคนละมุม เดี๋ยวมันจะมากอบกัน เอา <laughs> มึงขาบโทรศัพท์ไว้
นี่ครับ เหตุผลบางทีที่รถ หลายเจ้ามีปัญหาครับก็ ดูครับ ครับสวยครับสวยพอสมควร
ถ้าเจ้าของเขาเบิ่งนั่นนะเจ้าของไม่อยู่นะครับนี่
เจ้าของรถไม่อยู่ครับสั่งจูนเลย
เขาเป็น FC มาครับ อันนี้งานถนัดของเขาครับยามใส่ครับ ของชอบครับงานประจำ คันนี้สงสัยยิงสดครับนี่ ถ้าจะให้ดีต้องมี
คันนี้ แกมาจาก
กรองมาช่วยครับซื้อกรอง
แกเพิ่งเอามาได้ปีเดียวเอง
ผมซื้อมา 1,500 ครับ มันเป็นชุดกรองดักตะกอนกรองดักน้ำครับ มันจะดีครับอันนี้ก็คือว่าถ้ายิงสดเข้าปั๊มแล้วใส่น้อยตันอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับ ลูกปั๊มไปเร็วมากครับก็ถ้ามันตันจริงๆรถมันจะดับครับ กว่ารถมันจะดับก็คือน้ำมันมันแห้งจากปั๊มทั้งหมดแล้วครับเดี๋ยวผ้าปั๊มเดี๋ยวลูกปั๊มอะไรลายหมดอันตรายครับ เป็นอะไรที่ หลายคนมองข้ามครับ
ก็วน
อันนี้ยามใส่เรียบร้อยครับแล้วก็แยกน้ำมัน
รถช่าง
ช่างใหญ่เรารับยามใส่ตามบ้านเรือน รับยามด้วยครับ ไม่ใช่ว่ายามใส่ปั๊มอย่างเดียวครับ ตามนาน้อยนาใหญ่ยามได้หมดครับ เอาบางที่มันหายไป อันนี้ค่าแรงครับ 3,500 นะครับบ่าวเอออนครับ
เดี๋ยวลอง
ได้คนเขาเล่งบ่
เลย
แล้ว เมื่อกี้มันสะดุดครับ บางคนก็ตายน้ำตื้นครับ เดี๋ยวบ่าวเออ่อนต้องไปดูควันด้วยครับ ควันขาวไหมควันดำมากไหม เห็นไหมรอบมากกว่าเดิมนะครับ บางคนนี่ใช้อย่างเดียวนะครับยิ่งเป็นรถเถ้าแก่รับจ้างขับเนี่ยโอ้มาถึงสตาร์ทเครื่องไปอย่างเดียวครับ
ยังไง อันนี้เครื่อง มันเดินมองเลย
เขาเร่งเอารอบลงอีกมั้ง
หมุนใต้กันเอง
<laughs> เฮ้ยเอาเพื่อเปิดแอร์เนอะ
เดี๋ยวมันจบ ลองใส่นี่ดู ใส่ดู
ใส่นี่เลย เป็นยังไง
นี่ ครับ เดี๋ยวไปลองฟังแล้วผมลองแตกดู
นี่ต้องดูควันด้วยครับ ควันดำควันขาว เวลาอัดน้ำมันเข้า ก็ แค่นี้แหละครับที่เขามาเอา 3,500 ครับผมเสียมาเยอะเลยครับ บางเจ้า 3,500 มาตั้งวาล์วให้ แล้วก็หมุนปั๊มอีกนิดหน่อยครับ 3,500 ครับผมลองมาหมดแล้วครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยครับบางเจ้านี่ทำไม่จบก็มีนะครับ หลายช่างครับ ช่างมีเยอะครับ
ไม่ดับ ตั้งครับ
เอาเรียบร้อยครับรับตังค์ครับ
ลองวิ่งดู
เสียเบียร์500ครับ โจร500นะครับเขาโจรยามไซครับ นี่ครับหลักการมันไม่มีอะไรมากครับแต่มันต้องดูรถตัวเองครับบางคนรถเครื่องหลวมๆลูกปั๊มไปหมด ควันขาวๆ แล้วจูนปั๊มให้มันแรงบางทีมันก็ไม่แรงครับดีไม่ดีจากเครื่องพอใช้ได้เป็นเครื่องร้อนแล้วก็ เครื่องน็อกได้ครับ ไม่ใช่ว่า อยากแรงแล้วจูนให้มันแรงมันก็เป็นไปไม่ได้ครับนี่แบบสภาพไม่สมบูรณ์ เสียงแน่นะครับเพี้ยนแล้วครับ เอาก็ฝากเป็นแง่คิดนะครับสำหรับ เซียนรถดั้มหลายๆคนครับ บางคนก็บางช่างก็เล่นเปิดไฟให้แก่นะครับเปิดไฟให้แก่อัดน้ำมันเข้า อาศัยว่าแรงแรงแต่เครื่องร้อนก็มีประโยชน์ครับ นี่ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปลองใส่ดินแถมให้ครับ อันนี้แต่ก่อนก็ไปไม่ได้ครับ เจอหนืดนิดนึงก็ไม่ไปครับ บาวเออ่อนจัดให้ครับ จวดเลย ก็เลยได้มาทำเป็นคันที่สองนะครับนี่คันที่สอง คันนี้จูนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะไปวิ่งงานรออีกคันหนึ่งเดี๋ยวจะมาจูนอีก เป็นช่างปั๊มบางทีก็ลำบากครับบางที มีหลายเคสนะครับทำงานไม่จบ วางกำมะนาติดตั้งกำมะนาเพราะว่าเครื่องรถเกี่ยวมันต้องเป็นกำมะนาปั๊มนะครับแล้ว ทำเสร็จ ตอนวิ่งตัวเปล่าวิ่งได้ครับแต่ตอนขึ้นตู้เกี่ยวข้าว ไปไม่ได้ครับ แล้วช่างที่เจ๋งจริงก็คือว่าลูกค้ารถเกี่ยวข้าวไม่ได้ต้องตีรถกลับทันทีนะครับต่อให้อยู่เหนือตีมาอีสานก็ต้องมาครับมาแก้ให้ลูกค้าครับ เพราะว่า เขาไว้ใจเราแล้วอ่ะ เราต้องแก้ให้จบนะครับ อย่างเขาจะเอายิ่งหน้าเกี่ยวข้าวครับรถต้องเกี่ยวข้าวครับรถต้องทำงานทุกวันครับ แล้วเวลามันมีจำกัดด้วย ช่างก็ต้องรอจะไม่ใช่ว่าจะรอจังหวะไม่ได้นะครับ ไม่ผ่านก็คือ เขาจะตีรถกลับมาทันทีครับ ตีรถกลับมา เพื่อจะมาแก้ให้ลูกค้ากลางคืนก็ตามครับดึกก็ตาม ก็ต้องมาแก้ให้ครับ อันนี้มันก็เปรียบเทียบว่าเก่งไม่เก่งไม่รู้ครับ ต้องรู้แต่ว่า รับประกันหลังการทำครับบางทีทำแล้ว ถ้าดีก็ดีไปครับถ้าไม่ดีช่างต้องมาเก็บงานให้ บางคนได้ตังค์แล้วครับเพราะว่าถ้ามาเก็บงานก็ไม่ได้ตังค์เหมือนเดิมครับ อันนี้เจอมาเยอะครับ